อายุขัยของมนุษย์ในยุคต่างๆ บนที่ราบกว้างใหญ่ในแอฟริกา มีมนุษย์สายพันธุ์แรก ชื่อออสตราโลพิทิคัส อฟเรนซิส พวกเขาเดินสองขา แต่มีอายุขัยเฉลี่ยเพียง สามสิบ ปีเท่านั้น เพราะการเอาตัวรอดเป็นเรื่องยาก ทั้งจากนักล่า และขาดความรู้ในการผลิต และการใช้อุปกรณ์ เวลาผ่านไป มนุษย์สายพันธุ์โฮโมเฮอร์เบลิส หรือที่รู้จักกันในนาม มนุษย์ช่างฝีมือ ได้ถือกำเนิดขึ้นเมื่อ สอง ล้านปีก่อน พวกเขาใช้อุปกรณ์ที่ทำขึ้นเอง เพื่อช่วยในการล่าสัตว์ และป้องกันตัว ทำให้อายุขัยเฉลี่ย เพิ่มขึ้นเป็นประมาณ สามสิบห้า ปี ต่อมา โฮโม อิเร็กทัส มนุษย์สายพันธุ์ที่เชี่ยวชาญการใช้ไฟ ได้เกิดขึ้น ความสามารถในการหุงหาอาหาร สร้างความอบอุ่น และป้องกันสัตว์ร้ายในยามค่ำคืน ทำให้อายุขัยของพวกเขา เพิ่มขึ้นเป็นประมาณ สี่สิบ ปี และพวกเขาได้เดินทางอพยพไปทั่วโลก หลังจากนั้นมนุษย์สายพันธุ์เนียนเดอร์ตอลได้ปรากฏตัวขึ้นในพื้นที่ที่หนาวเย็น พวกเขามีรูปร่างเตี้ยแต่แข็งแรง แม้จะมีความฉลาด และความสัมพันธ์ทางสังคมที่ดี แต่พวกเขาต้องเผชิญกับชีวิตที่ยากลำบาก อายุขัยเฉลี่ย อยู่ที่ สามสิบถึงสี่สิบ ปี เพราะมักบาดเจ็บจากการล่าสัตว์ หรือสภาพอากาศที่โหดร้าย ในที่สุด พวกเราโฮโมเซเปียน ก็ได้ปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับเครื่องมือที่พัฒนาอย่างรวดเร็ว การทำการเกษตรและการอยู่ร่วมกันในชุมชน ความก้าวหน้าทางการแพทย์ สุขอนามัย และความรู้ที่เพิ่มขึ้น ปัจจุบันมนุษย์สามารถมีชีวิตยืนยาวเกิน เจ็ดสิบ ปี